เพื่อนน้องพุทธ มีอันนี้ จนมีเห็ดเกิดพี่น้องเอ้ยนาทีหลายปีแล้ว โอ้ยอิ่มคักอิ่มแน่ฝนก็หยุดแล้ว
ทุกคนรักและเขา ในความดีที่
โอ้ยสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ เมาข้านเดินทางมาก่อนแล้วเฮาบ่ได้ทันเพิ่น เมาเลค่าธุระพี่น้อง ค่าธุระนิดหน่อยค่าธุระนิดหน่อยหั่นนะ ก็เลยมาสาก็เลยมาพอแต่ตอน เพิ่นอันนี้อ่ะ
เอาเลยมาแล้วเด้อ
ก้มหน้าก้มตาก่อนเงยหน้าก่อนน้องเอ้ย ตอนนั้นวันใหม่ เอฟ ซี เบิ่งอ่ะสบายดี
โดยสบายด
เป็นได้มื้อนี้คือว่า
ี
อนามัยตอนรับ เอฟ ซี ใหม่ เป็นอะไรจังทางยุ่งหลาย
โดย
แม่นพี่น้องเบิ่งบริเวณบ้านเพิ่นโว้ยหกแท้ เพราะว่ามียุงเนาะ ยันว่า จักยุงจักอีสังหลายสิ่งหลายอย่างนะ ทางหญ้า ฮะอย่าใส่เบาข้านซอย เพิ่นบางทีเพิ่นบ่ให้ซอยดอก ให้ เอฟ ซี มาซอย
เพิ่นบ่เหลบ่ซอยบ่
ซอยนั่นแหละ ฮะ จนให้บ่แล้วเด้ยุงสิครบเด้ บ่แต่ครบลูกแล้วพี่น้องครบฮอดแม่นำ ทางหญ้าอนามัยนี่แหละบริเวณบ้านเพิ่น โอ้ยหก
บ่ให้ยุงหลาย ยุงมันสิหลายอีหลี
ผลเบิ่งยุงบินออกอื้อๆหากบ่ได้เห็นในกล่องทุกคนเอ้ย นี่แหละ เอฟ ซี มาโอ้ยมาหกแถวน้องพุทธเอ้ยผู้ที่ยุงครบ เอฟ ซี แม่นบ่เนาะ คันยุงครบ เอฟ ซี เอฟ ซี คันเสร็จได้สิเก้าให้บ่
โดย
โอ้ปานนั้นบ่ นี่มันครบเบาเล่แล้วเก้าให้แน่ <laughs> เดี๋ยว เว้าหยอกเว้าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าถือสา เอาเว้าให้ยิ้มๆหน่อยนึง แข็งแรงอยู่เบิ่งกล้ามเป็นมัดเป็นมัด อ่ะขอยทางไปซะแล้ว ถ้ามีจักรตัดหญ้าคือสิแล้วง่ายเนาะ คือสิไวอยู่เด้อ มีอยู่ อยู่บ้านเบาเหล่นะจักเบาเหล่นะ ตัดหญ้าสวนบ่ได้ถือมา มื้อหน้าให้เบาคานแบกมา <laughs> มอไซค์ ทางมันก็สิ ช้าแหน่แต่ว่ามันก็ ยังได้ก็บ่จักสิว่า ไปทางบ่จะเอาไปไหม โอ้ เพิ่นน่ะสิเคย ทางไร่ทางสวนมาก่อนนี่พี่น้องเบิ่ง น้องพุทธ เจ้าไปเฮ็ดเวียกอีสังล่ะอยู่ อยู่สวนกล้วยนี่บ่ได้ทางบ่หยา
บ่ มีแต่ตัดกกกล้วย
แต่ก็กล้วย
โอ้
โดย
ตัดกล้วย อืมคิดว่าเบิ่งไว้จะทางแบบงามเลยพี่น้อง เวลาทางมัน นะคิดว่าเคยทางมาก่อนบ่เนาะ อืมตัดกกล้วยตัดอีหยังกกล้วย
เวลาเขาเจ้าแบบ กล้วยมันใหญ่แล้วก็เขาตัดไปล้างล้างแล้วเขาเจ้าก็ อนามัยสวนให้ตัดกกกล้วยตัวนั้นถิ้ม
เออกกล้วยตัวที่มันบ่มีหมากมีหยังอะเนาะ อืม คิดว่าเขาให้ตัดใจจากคนเก่าบ่แม่นบ่ <laughs> ตัดตัดอยู่บ่จากคนเก่า บ่สนแล้วบ่
ตัด <laughs> บ่สนแล้ว
อืม อ่ะ เป็นอะไรก็ เบิ่งไปเรื่อยๆเลยพี่น้องน่าสิมีตอนจบ จะออกมาสวยบ่ ถ้าบ่สวยก็ แล้วแต่บุญวาสนานะทุกคน คอยทางเด้อ ทางหญ้าเบิ่งโอ้ยหกเครือแห้งนี่
เอาสู้ๆสู้ๆ
นี่
เป็นกำลังใจให้
เวียนอ้อมบ้านก็เป็นแบบนี้แหละมันหกนะมันก็มียุงมีหยังไป
อยู่กันหลายหลาย
ตัว โอ้แข็งแรงพี่น้องเอ้ย ถ้าได้เป็นลูกสะใภ้ทางเมืองนอกเมืองหน้าฟังไทยผู้นี้แหละ ไปรับจ้างทางหญ้า กะถ่ายออกมาก็สองสามคลิปพี่น้องแต่ก็บ่ได้เห็น ครอบครัวเพิ่นพ่อแม่เพิ่นเนาะ เป็นจั่งใดบางทีโอกาสหน้า ได้พบได้พ้อก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง
ทำความรู้จักพ่อแม่
แม่นทำความรู้จัก ลูกงามส่ำนี้พ่อแม่สิงามส่ำใด แม่นบ่น้องพุดงามบ่ สิไปถามค่าสินสอดน้องพุดโอ้ยแพงบ่ แต่บ่ฮู้ว่าแพงหรือบ่บ่จักน้องพุดเพิ่นว่า สามหมื่น
บ่แพงดอก
บ่าวเล่ก็ว่าหมื่นคือกัน หมื่นตามทางหั้นนะทางเนี่ยอืมบ่แพงเนาะ
โดย
อืมคันถูกใจเด้
ถูกใจเอาเลย
<laughs> ไปอยู่นำบ่หรือ เอฟ ซี มาอยู่นำ เดือนแนวใดก็ได้
แนวใดก็ได้
แล้วแต่เนาะ
โดย
แล้วแต่สะดวกทุกคนแนวใดก็ได้ ความฮักบ่ได้ว่าโอ้อยู่นี่อยู่นั่นดอกอยู่ไสก็ได้
แม่น
ขอแต่เราฮักกัน
อืม ก็ฮักกันด้วยใจนะ
ฮักกันด้วยใจขี้ไคลบ่เกี่ยว
อืม กันด้วยใจใครบ่เกี่ยว โอ้มีของงัวคอกควายพี่น้องมาลงกงเก่งทั้งนั้น
ทางหญ้ามื้อนี้อ้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิเป็นคนอาสาจับกล้องให้เด้อ หก หกแห้งหกอีหลียุงก็หลายหลาย บ่าวตัวเล่แฮ่งใส่ทรงขาสั้น
ยุงหลายหลาย
ส่ำสิเก๋าบัดนี้
เก้าบางทีให้น้องพุทธเก้าให้
เออ <laughs> เออ
เอฟซีมาบางทีเก้าบ่ให้พุทธเป็นว่าเก้า จะเก้ายังมีหลายเก้าเลยพี่น้อง
อนามัยหน้าบ้านมื้อนี้ บ่าวตัวเล่ได้มาช่วย ส่วนบ่าวคานนี่บ่สบายปานใดเด้อขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ที่บ่ได้เข้ากล้อง เสียงก็สิแหบๆแหน่เด้อ บ่สบายบ่สบายขอโทษทุกคนหลายๆรกแรงรกแรง
เพราะว่ามันหกมียุงเนี่ยอีหยัง นะเพิ่นสินาแบบว่าต้อนรับเคยไหม จัดงานอยู่นี่แหละกันบ่ทาง
จะเคยทางใดจะเคยทางใดก็บ่รู้เนาะ
ก็บ่ทางนี่พอดี ก็บ่ทางนี่จัดงานดองนี่พอดีโอ้ยุงครบบ่ว่าเฮ็ดแบบนี้บ่แม่นว่าเต้นนะพี่น้องตบยุง
<laughs> ส่ำสิตบยุงบัดนี้
แม่นโอ้ ช่วยๆกันไปช่วยกันนะ
ยุงหลายอีหลี
ห้องน้ำเพิ่นก็ไปทางนั้นแหละเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งเป็นจังไดแหน่ งามหรือบ่เฮาก็บ่ฮู้นะ
ห้องน้ำเพิ่น
โอ้ฮ้อนหลายยุงก็ครบ เหือแตกเหือแตกเบิ่งให้เกาให้ให้เกาให้บ่ หยอกเด้อทุกคนเด้อ อืม คันบ่ คันบ่
ยุงหลายอีหลียุงนี่
เพิ่นว่าคัน คันกับเกาดี
<laughs>
ไป นี่แหละ นี่กกอีสังอันนี้กกอันนี้แข็งโอ้ยฝนมาเลยทุกคนเอ้ย ทางก็บ่แล้วซ้ำ ฝนมาแล้วพี่ ฝนฝนฝน เข้าเฮือนก่อน เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวต่อคลิปเด้อนี่ทุกคนฝนมาแล้ว ดีใจป่ะน้องดีใจป่ะ
ดีใจ
ดีใจฝนตก คิดว่าเสียใจ เป็นยังน้องจึงดีใจ
เพราะว่าบ่ได้ไปตักน้ำสางแล้ว
โอ้ ดีใจเนาะ
โดย
เอาตกแห้งๆเด้อฝนเด้อ ให้เพิ่นได้หลายๆตุก เนี่ยนี่นี่วิธีตรงน้ำเจ้า ทุกคน ใส่ใบกล้วยมาเฮ็ดจ้วย อืม อ่าเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก โอ้ ว้าวแห้งครับ อ่าโอเคน้อง เอามาเดี๋ยวเปียก โอ้ คักหลายเนาะ คักหลายคักหลาย นี่แหละทุกคนผู้อันนั้นเต็มแล้วเด้อตัวนั้นเด้อ เต็มแล้วนี่ก็เต็มแล้ว อืม ฝนเป็นในเฮือนเพิ่นนี่นะสิโอ้ยฝนแห้งคักโอ้ยบ่ได้เห็นหยังเลย เอาน้องก็เคยบ่แบบว่าเวลาฝนตกนั่นนี่เลยน้องอาบน้ำฝนนั่นเคยบ่หรือว่าบ่
เคย
โอ้ อย่างย่างไปน้ำสางมันก็ไกลเนาะ
แม่น
อืม อ่า ทางยาก็บ่แล้วซ้ำเป็นจังได๋จะหน่อยทางต่อเนาะ หน่อยทางต่อทุกคนพุ่นอ่าได้หลายเติบ
โดย
อ่าแต่ว่าฝนโคตรแห้งเลย อืม มีทางไปห้องน้ำน้องเพิ่นเด้อขนาดเด้อ มีทางให้แล้วนะยุ่งหลายหลาย อ่านั่งพักผ่อนกัน เอาเลยกาสิได้หยุดคลิปไปเด้อทุกคนเด้อ ฝนแห้งหลาย ทีนี้ถ้าฝนบ่หยุดก็ สิมื้ออื่นพุ่นแหละ อ๋อฝนมาแห้งอีหลี บ้านน้องพุทธนาสิ เอียกทุกคนเอ้ยพุ่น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  อ๋อ ย่านว่าพายุคะนองอะนะทุกคน อืมทางยาวก็ไปแล้วซ้ำ โอ้ ทางคือโดกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นยังท่า เนื้อคู่มาสร้างมาสา แต่ว่ามีเนื้อคู่เป็น เอฟ ซี เบาเล่คือเบาเล่เว้าหั่นแหละ นี่แนวใดเฮาก็บ่ฮู้เด้อเนาะพี่น้องก็ฝากให้กำลังใจเด้อ เบาเล่ก็ยังบ่ได้กลับทางท่าแตงพี่น้องเพราะว่า ยังอยู่ช่วยเหลือแน่แล้วก็ คอยติดตามวิถีชีวิตของเพิ่นแน่นะ อ่า ฝนแห้งแห้งเลย อ๋อ ถือว่า บ่โอเคแล้วเด้อแฟนพี่น้องเอ้ย นี่แหละ แห้งหลาย ทีนี้มาแบบแห้งๆดุนๆเลย อ๋อ เริ่มหยุดเลยเด้อทุกคน ฮะ ตกกระโดนโดนนี่พี่น้องเบิ่งที่น้ำโอ้ยพูด นี่แหละ เพื่อนน้องพูด มีอันนี้ จนมีเห็ดเกิดพี่น้องเอ้ยน่าสิหลายปีแล้วพูดน้ำก็ย่อยมันลอกปักแป๊กอยู่ มีห้างมดห้างปวก ตามคือตามคางโอ้ย ป้อนเขา ได้อาหาร ไข่ไก่ ชี ไข่ไก่ มาเลย
มาพี่
มามอบให้ เมื่อวานเนี่ย
เอามา เอามาพี่
โอ้ส่วนหลายต้มแล้วนี่บ่น้อง
โดย
อืมเอาแบบอื่นแล้วบ่ได้กินบ่ อืม อาจจะทางหญ้า ยุงหลายทุกคนจักสิโตงน้ำจักสิกอมนอนโอ้ยผู้เดียว เนี่ย ถ้ามีอีก พอมันคือสิง่ายเนาะ ให้พอมันทางให้
แม่น
<laughs> สิได้แบ่งเบาภาระไปนะทุกคนนะสู้ๆไปเพื่อสิใหญ่ ตอนนี้จักปีแล้วอ้ายลืมแล้ว
หนึ่งปี
หนึ่งปีเพื่อสิใหญ่สิบสี่ สิบห้าปียังอีก ประมาณสิบสี่ปีป้าสิบสี่ปีน้องพุทธน่าสิประมาณ สี่สิบปีเบาเล่น่าสิประมาณ ถ้า มักลาใหญ่เบาเล่น่าสิเฒ่าแล้วซาลาเลยพี่น้อง จักเฒ่าจักแนวใดล่ะบ่ฮู้บางทียังรอคือเก่าก็มี <laughs> อืม
อืม
เด็กน้อยก็ แบบลิ้นแบบส้นจังซั่นแหละพี่น้องเพราะว่าตามนะกำลังมักลิ้น จะหักไปเลย ซื้อหยังแล้วอ้ายลืมแล้วซื้อเจมเจมบ่
แม่น
อืมน้องเจมอายุหนึ่งขวบ สบายดี สบายดี
อืม
สบายดี ฟังครับเพิ่นฟังเลย เพิ่นยังปากบ่ได้เป็นเด้อ เพื่ออืม อืมฝนเศร้าแล้วเนาะ อืม แนวเป็นแนวใดบางที่ฟังเบิ่งถ้าบางพูดเพิ่น ถ้าเฮาสิทาง ก็เบาข้านนี่นะพี่น้องทางให้ เพิ่นเพิ่น
นี่มัม
มัมมัมมัม
นี่ มัม
อืมแซ่บบ่
โอ้
อืมเพิ่นว่าโอ้คักเลยเพิ่นเข้าใจแซ่บบ่ อืม อืม ฮะ สู้ๆไปเด้
เพื่อนเบิดแล้ว
อ โอ้ยอิ่มคักอิ่มแน่ฝนก็หยุดแล้วโอ้ยนาทีก็ยาวเลยทุกคน แต่ที่ทางเบิดนี่พอดีสามมื้อ สามมื้อนี่บ่ฮู้ว่าสิกินหลายบ่บ่ปานใดติ
ก็บ่ปานใด
ส่วนมากเพิ่นกินหยัง
นม
กินนมอ๋อ ข้าวบ่ปานใดเนาะ ก็อยากซนๆแหน่นิดหน่อยนึงพี่น้องเพราะว่าก็ตาม ตามวัยพี่น้องเนาะเพราะว่า ย่างแล้วบ่หรือว่ากำลังคลาน
กำลังคลาน
คลานนี่แปลว่าคลานไปนี่สิแบบซนๆแหน่นะ ก็ตามกาลเวลาตามวัยเจริญเติบโตพี่น้อง อืม เอาอยากก็สู้ๆเด้อหญ้ากระทางบ่แล้วซ้ำทุกคน บางทีอยากทางมันแล้วนะทางไปห้องน้ำเพิ่น อันที่ได้ทางก็ได้ ตาม อี พี นะแต่ว่าบ่ได้ทางก็ คือสิได้ทางนั่นแหละ
ไก่เด้
อืมอ่า
ไก่เด้อ
อืมเพิ่นเอิ้นไก่บ่
แม่น
โอ้เอิ้นไก่ก็ได้บ่เอาเอิ้นเบิ่งเอิ้นเบิ่งเอิ้นไก่ไว้ โอ้เอิ้นไก่
เพิ่นเอิ้นไก่
เอิ้นพ่อใหม่แน่เอิ้นพ่อใหม่ไว้
<laughs>
หำหำ
เจม
เจมเอ้ยหำหำหำ
อันเด้
เอิ้นพ่อใหม่ไว้
อืม
เอิ้นพ่อใหม่ไว้
บ่อมมือ
เอิ้นพ่อใหม่ไว้
เออ
อืม
อันเด้เอิ้นไก่เอิ้นไก่ เด้ไก่ไก่ไก่
เอิ้นไก่
เอิ้นไก่เด้อ
เอิ้นไก่
ไก่ไก่
ฮะ
โอ้
ขอบคุญขอบคุณ
<laughs>
เอฟ ซี เด้อที่ เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องก็ช่วยเหลือเนาะน้องเพิ่นก็ มีนมกินแล้วแล้วก็มีไข่เนาะ จังซี่แหละก็ไว้ฝากติดตาม พี่หน้าฝนก็เศร้าแล้วโอ้ทางยาก็พุ่น เกือบ เกือบเกือบแล้วฮอดพุ่นแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายบาย
ย <laughs> อ้าว
เขาช่วยเหลือ ทุกคนในหมู่บ้าน